วันนี้นะคะเราจะมาแชร์เทคนิคการวาดผมสีดำของเรานะคะ ว่าเราเริ่มต้นวาดยังไงบ้างนะคะ โดยคนที่เราวาดไว้นะคะ เป็นคนที่วาดไว้จากคราวที่แล้วเรื่องระบายสีผิวอะนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวทำผมอะไรทั้งหมดเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับการวาดผมสีดำอะนะคะ เราขอเริ่มจาก การเตรียมสีนะคะ เราจะเตรียมสีไว้แบ่งเป็นสองโทนก็แล้วกัน โทนหนึ่งก็คือเป็นโทนแบบน้ำตาลดำนี่คือผมจริงๆ คือสีประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นสีที่เตรียมไว้แทรกนะคะ ก็คือจะมีแบบม่วงๆ แล้วก็ฟ้าน้ำเงินอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในตอนแรกนะคะ ทุกๆครั้งที่ระบายสีไม้เนี่ย เราจะพูดว่าให้ลงน้ำหนักเข้มก่อน เพราะว่าเวลาลงสีอ่อนไปแล้วเนี่ย เอาสีเข้มมากลบอ่ะ มันจะไม่ค่อยชัด เราก็เลยจะเริ่มจากสีเข้มก่อน ซึ่งสีที่เข้มที่สุดจากตรงนี้เนี่ย มันก็คือสีดำถูกต้องไหมคะ เราก็จะเริ่มเอาสีดำเนี่ย ไล่ตรงที่เป็นน้ำหนักเงาก่อน และด้วยภาพนี้นะคะ ที่เราวาดมั่วๆ โดยที่ไม่มีแบบเนี่ย จากคราวที่แล้วที่เรากำหนดแสงว่าให้เข้าจากทางด้านขวามือนะคะ เราก็ต้องทำการเมคแสงเงาขึ้นมาเองเหมือนกันนะคะ โดยดูว่าเงามันอยู่ด้านไหน เราก็จะเอาสีดำเข้มสุดเนี่ยทำฝั่งเงาก่อนนะคะ เวลาระบายนะคะ เราก็ตอนแรกๆอ่ะมันก็ยังไม่เนียนหรอก แต่ว่าให้ระบายเป็นแบบแนวตั้งแบบนี้ไว้นะคะ ต่อให้มันไม่เนียนไม่ใช่ว่าแบบระบายแนวนอนอะไรเงี้ย เราก็ต้องไปตามแบบริ้วผมเหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ยบริเวณเนี้ยอย่างสมมติแบบมันเป็นทรงกลมใช่ไหม แล้วแสงเข้าทางนี้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็ต้องเว้นไว้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเอียงทางฝั่งเนี้ยเราต้องเว้นไว้หมด อย่างเช่นตรงเนี้ยขาว ตรงนี้ก็ต้องขาวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ต้องดำถูกไหม เพราะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแสงนะคะ ทีนี้ ตอนแรกลืมบอกไป ปกติไอ้ขั้นตอนนี้มันต้องทำพร้อมกับตอนระบายผิวนะคะ ก็คือบริเวณหนังศีรษะนะคะ มันก็จะค่อนข้างขาวนิดนึงเนาะ เพราะมันคือ เป็นหนัง ทีนี้เราก็จะเอาสีเนื้อเนี่ย ไล่ขึ้นไปด้วยนะคะ เราจะไล่ให้มันพื้นที่กว้างขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาสีดำอะมาแบบมาไล่กลับไปอีกทีนึง ทีนี้มันก็จะต้องผสมแบบเขียวๆเทาๆนิดนึงนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำแทรกสีแล้ว เราจะแทรกสีน้ำเงินนะคะ ให้เป็นแสงของเงา เข้าใจไหมเอ่ย คือ คือในเงาที่มันมืดที่สุดเนี่ย มันก็จะมีแสงเข้าไปบ้างนะคะ อย่างในผม อ่ะ เราก็จะไล่ที่เป็นบริเวณต่อกับแสงก็แล้วกัน แล้วเราก็จะแทรกสีม่วงไปบริเวณที่แบบว่า ใกล้ๆกับผิวเนื้อคนน่ะนะคะ แล้วก็พวกแบบปลายผมอย่างเงี้ย จริงๆเวลาวาดรูปนะคะ แล้วเราจะดูว่ามันจะต้องแทรกสีอะไรเนี่ย มันต้องขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมของบริเวณนั้นๆด้วย อย่างเช่นว่าถ้าคนคนนี้เขาไปอยู่ที่แบบใต้ต้นไม้อย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบแทรกสีเขียวเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าอันเนี้ยเราเมคขึ้นมาเอง เราไม่ได้กำหนดว่าเขาอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็เลยใช้สีน้ำเงินกับสีม่วงเป็นตัวแทรก ซึ่งถามว่าเหตุผลมันมีที่มาที่ไปจากไหนนะคะ ก็สีน้ำเงินนะคะ ส่วนมากสีน้ำเงินที่เป็นโทนร้อนนะคะ เป็นแบบสีอุลตรามารีนอย่างเงี้ย เขาจะไว้ใช้ที่บริเวณแสงที่อยู่ในเงา เข้าใจคำว่าแสงที่อยู่ในเงาไหมคะ ก็คืออย่างเช่นว่าในเงาอ่ะ มันไม่ได้แบบทึบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นว่าสมมุติเราปิดไฟในห้องแบบนี้นะคะ แล้วเรายังพอมองเห็นของที่เป็นแบบระเรื่อระเรื่อบ้างว่าแบบเป็นโต๊ะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยแบบความเคยชิน ด้วยความที่แบบมีแสงส่องมาเงี้ย อันเนี้ยก็คือเรียกว่าแสงที่อยู่ในเงานะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะใช้ส่วนมากเราจะใช้ผสมเยอะมากเลยเวลาทำเงาต่างๆอะนะคะ เราก็จะใช้สีน้ำเงินเนี่ย อุลตรามารีนเนี่ยแหละแทรกเข้าไป เพราะว่ามันจะทำให้แบบรู้สึกว่าบริเวณเงาตรงนั้นน่ะ มันยังมีแสงลอดเข้าไปบ้างอะนะคะ ไม่ได้ทึบตันโดยทีเดียว แต่ว่าถ้าเป็นเงาที่อยู่แบบใต้แบบ สมมุติแบบวางแก้วน้ำแล้วเป็นเงาแบบใต้แก้วน้ำเงี้ย อันนี้ก็ทึบไปเลยก็ ก็ใช่อะนะคะ ทีนี้เราสีม่วงอะ สีม่วงจริงๆอะมันจะเป็นสีของฝั่งเงาไปเลย เพราะว่าส่วนมากนะคะ คนก็จะนิยมใช้สีม่วงอยู่ฝั่งเงา เพราะว่าด้านแสงอะ จริงๆแสงมันคือแบบสีเหลืองอะไรเงี้ยค่ะ ด้านตรงข้ามของแสงมันก็คือสีม่วง เพราะฉะนั้นน่ะในทุกๆภาพอะที่เป็นเงาก็คือ ถ้า ถ้าได้สังเกตดูนะคะ คนเขาก็จะนิยมแทรกสีม่วงเข้าไป ทีนี้เราก็จะเริ่มเอาสีน้ำตาลแบบ แทรกรอบๆ ตามความรู้สึกว่าแบบเออผมปลายผมเนี้ยค่ะ มันก็จะไม่ดำซะทีเดียว พอหลังจาก ที่เรารู้สึกพึงพอใจจากแบบการแทรกสีแล้วนะคะ เราก็จะขัด น้ำหนักดำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในตอนนี้นะคะที่เรานำสีน้ำตาลเข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่า เราจะเก็บน้ำหนักสีเข้มสุดไว้บ้างนะคะ ถ้าเราเอาสีดำลงทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวตอนขัดน้ำหนักเข้มอะค่ะ มันจะแบบไม่สามารถกดเข้มได้นะคะ ในตอนนี้นะคะ เราจะถือว่างานเนี่ยมาได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวเราจะเอายางลบนะคะ ทำริ้วผมกัน ที่เราจะต้องทำในขั้นตอนนี้นะคะ เพราะว่าถ้าทำในขั้นตอนหลังๆเนี่ย น้ำหนักมันจะโดดกันเกินไป แล้วอีกอย่างมันก็จะลบไม่ออกด้วยนะคะ ยางลบที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้เป็น Faber-Castell สีน้ำเงินนี่นะคะ เพราะว่ามันลบสีค่อนข้างดีเลยนะคะ เวลาเราลบนะคะ เราจะเอาด้านที่แบบแหลมๆนิดนึงอะมาแบบ ไล่เป็นเส้นๆนะคะ โดยเราจะเน้นบริเวณที่เป็นแสงก่อนนะคะ เราก็จะทำเป็นเส้นแบบนี้นะคะ โดยเราก็แบบ ถ้าถ้ามีแบบคือทำตามแบบนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยเราก็จะทำการแบบ เมคขึ้นมานะคะ พอเราลบไปได้ประมาณหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องกลับมาเก็บน้ำหนัก เหมือนเดิมทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่คราวนี้เราก็จะต้องค่อยๆเก็บแล้ว ทีนี้เส้นเนี่ยที่มันค่อนข้างใหญ่เนี่ย ในในแบบพื้นที่สีขาวที่มันค่อนข้างใหญ่อะค่ะ เราก็มาค่อยๆแบบซอยเป็นพื้นที่เล็กอีกทีหนึ่งในเส้นนั้นนะคะ แล้วเราก็จะเอาสีเข้มอะ แทรกใต้ พื้นที่สีขาวที่เราลบออกไปนะคะ แล้วก็ในการวาดผมนะคะ มีอีกอุปกรณ์หนึ่งที่เราชอบใช้นะคะ ก็คือยางลบไฟฟ้าค่ะ ก็คือเอามาทำริ้วผมเนี่ยแหละ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันแบบสั่นในตัวเองใช่ไหมคะ ทีนี้ริ้วผมที่ได้อะมันจะค่อนข้างเล็กกว่าใช้ยางลบปกตินะคะ แต่หลักการมันก็คือหลักการเดียวกันเลย ก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าถามว่ายางลบไฟฟ้าจำเป็นไหมนะคะ ถ้าอย่างผมอย่างเงี้ย รูปทรงอย่างเงี้ย ก็คือไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะใช้ได้ผลดีกับผมที่แบบว่ายุ่งๆ มีทรงผม ผมหยิกผมอะไรเงี้ยค่ะ มันจะค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ในส่วนของขั้นตอนทำริ้วขาวนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไม่ทำแล้วนะคะ เราจะสิ้นสุดที่ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มีหน้าที่ค่อยๆ เก็บงานนะคะ โดยการค่อยๆทำแบบอย่างที่บอกไปค่ะ เก็บน้ำหนักใต้เงาอย่างเงี้ยค่ะ ทีละเส้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้จะแบบค่อนข้างนานเลยทีเดียว แล้วในขณะที่ทำนะคะ เราจะทำการเมค ไปด้วยนะคะว่าเส้นไหนอยู่บนอยู่ล่างนะคะ อย่างในบริเวณเนี้ย พอเห็นว่าเส้นมันแบบว่าทับๆกันใช่ไหมคะ สมมุติมีเส้นนี้กับเส้นนี้ เราก็เมคว่าเราจะให้เส้นไหนอยู่บนอยู่ล่างนะคะ ก็ กลบน้ำหนักไปบริเวณนี้ ก็จะเริ่มเห็นว่าอ่ะเส้นนี้อยู่ข้างบนแล้ว ในตอนระบายช่วงหลังๆอะค่ะ เราก็จะเริ่มเก็บแบบระบายเป็นเส้นตามริ้วผมแล้วนะคะ เราจะไม่แบบระบายรวมๆเหมือนตอนแรกแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยพอตอนใกล้ๆแสงเนี่ยเรายิ่งต้องค่อยๆระบาย เพราะว่าเราจะไม่กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะว่า เราก็เมคขึ้นมาว่าให้แบบเส้นไหนมันอยู่บนอยู่ล่างเราก็ต้องค่อยๆเกลี่ย ทีละเส้นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราเริ่มรู้สึกพึงพอใจกับน้ำหนักของทางด้านฝั่งเงาและเดี๋ยวเราจะมาเก็บน้ำหนักกันนะคะ โดยการคัดน้ำหนักอ่อนสุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยใช้สีขาวนะคะ กด เข้าไปบริเวณที่เป็น ด้านแสงอะนะคะ ทีนี้ขั้นตอนนี้เนี่ยควรเป็นขั้นตอนสุดท้าย เพราะว่าถ้า มันจะเหมือนแบบแก้ไม่ได้แล้วอะค่ะ บริเวณเงาถ้ามั่นใจแล้วก็เอาสีขาวนะคะ ทำเป็นริ้วผมไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะเอาสีน้ำตาลทับ เพราะว่าผมคนเนี่ย ตรงปลายมันก็จะแบบเสียๆนิดนึงเนาะ ที่เวลาบอกให้ลงรวมๆอะค่ะ ก็คือ เราจะต้องเผื่อน้ำหนักไว้แบบเก็บในครั้งสุดท้ายอีกทีนึงอะนะคะ เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าน้ำหนักที่สมบูรณ์ของรูปเนี้ยมันคือแบบบริเวณนั้นมันคือแบบมากน้อยแค่ไหน อย่างแบบตอนแรกที่เราลงไปตรงเนี้ยเราว่าเราลงเข้มแล้วนะ แต่พอทำผมไปเห็นไหมคะ มันก็เหมือนแบบ ยังไม่เข้มพอเราก็ต้องมาเพิ่มอีกทีนึง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลงแบบลงจนสีแน่นจนกระดาษเกิดความเงาแล้วอะเวลาเอามาทับอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยติดนะคะ อันนี้ก็เลยคือเหตุผลที่ว่าให้ลงสีเข้มก่อน เพราะว่าสีอ่อนเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบไข่ๆเงาๆมากกว่า ทีนี้ตอนนี้ที่เราใช้อยู่อะค่ะ เราใช้เป็นสีของแบบเรเนซองส์อะนะคะ เราเคยรีวิวไว้ในแบบคลิปแรกที่เราเพิ่งเริ่มหัดทำช่องเลย ซึ่งก็รีวิวไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยหรอก แต่ว่าเราจะบอกว่า คือตอนเนี้ย ในภาพทั้งภาพอะตอนแรกใช้สีเฟเบอร์อะค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเงามากจนไม่ติดแล้ว เราก็เลยต้องเอาแบบเรเนซองส์มาเป็นตัวแบบตัวช่วยนะคะ ซึ่งเนื้อสีเขาอะค่อนข้างนิ่ม ทีนี้พอเวลามันระบายทับกันอะมันจะแบบได้จำนวนชั้นที่แบบมากกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้ที่เราเอาเรเนซองส์มาทับอะ มันก็เกือบจะไม่ค่อยติดแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็แบบพอมองเห็นมากกว่าเอาเฟเบอร์มาทับอะค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสีดำของ Renaissance เหมือนกันนะคะ ก็คือ ใครที่ใช้ยี่ห้ออื่นแล้วอยากวาดแบบแนวๆนี้นะคะ ก็ซื้อสีดำของ Renaissance ไว้ก็ได้นะคะ คือมันเข้มแบบ เข้มสุดเลยอะ เห็นไหมในขนาดที่แบบดำขนาดนี้ค่ะ เราลงแบบลงสีดำไปอะมันยังเห็นเลยอะ สำหรับการระบายผมดำของเรานะคะ ก็มีแค่ประมาณนี้เลย ก็คือใช้สีม่วงสีน้ำเงินนะคะ เป็นตัวแทรกแล้วก็เว้นบริเวณที่เป็นแสงไว้ แล้วก็ทำให้มันดูเป็นเส้นๆนิดนึงนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะบอกเทคนิคลับอีกอันนึง ซึ่งไม่รู้ว่าลับหรือเปล่านะคะ ก็คือไอ้เทคนิคนี้เนี่ยมันจะต้องอาศัยแบบว่าการระบายสีที่แบบ ไม่ให้เหลือแบบ texture กระดาษแบบร่องๆอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเคยพูดไปในคลิประบายผิวคนอะนะคะ โดยการใช้สีขาวนะคะ เป็นตัวทำให้มันเนียนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ โดยด้านแสงนะคะ เราก็เอาสีขาวนะคะ ระบายให้แน่นๆไปเลย ทีนี้น้ำหนักถัดๆมาเราก็ต้องเปลี่ยนสีนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเอาสีขาวแบบระบายเข้มไปอีกอะ อย่างถัดมาเงี้ยเป็นสีเทาเป็นสีอะไรเราก็ ทำเหมือนกันนะคะ อ่า ทีนี้สมมุติว่ามันแน่นแล้วนะคะ ก็คือไม่เหลือแบบ ร่องรอยของแบบ texture กระดาษแล้ว อ่า ตรงนี้อาจจะเหลือนิดนึง อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้คัตเตอร์นะคะ เป็นตัวทำผมค่ะ สำหรับน้องๆที่กำลังดูอยู่นะคะ เราไม่เคยจับคัตเตอร์อ่ะ ก็คืออย่าทำคนเดียวนะคะ ควรมีคนอยู่ด้วยเนาะ ทีนี้ไอเนี่ย ตรงเนี้ย พื้นที่ตรงเนี้ยมันเรียกว่าแบบ สมมุติว่าไม่มีอากาศแล้วนะคะ ไม่มี texture เป็นแบบเงาๆอย่างเงี้ย เราก็จะเอาคัตเตอร์นะคะ บริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ทำเป็นผมค่ะ โดยการขูดสีออกนะคะ นี่เห็นไหม มันก็จะขึ้นเป็นเส้นขึ้นมานะคะ แต่เวลาทำเนี่ย ในแบบการลากเส้นทีหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องมีน้ำหนักเบาหนักเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แบบลากน้ำหนักเดียวกันทั้งเส้นนะคะ เราต้องหันฝั่งไปที่เราถนัดด้วยนะคะ หันรูปไปให้แบบ ข้อมือเราอยู่ในทิศที่เราถนัดอะค่ะ ทำอันนี้ก็คือเสียแล้วเสียเลยนะคะ แก้ไม่ได้แล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะทำได้ก็คือ ลงสีเข้มๆแบบที่เราบอกนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษที่มีความหนาอย่างอันเนี้ยเราใช้ร้อยปอนด์นะคะ ทีนี้ตอนเวลาทำตรงเนี้ย เราก็จะกดน้ำหนักตรงเนี้ย น้ำหนักในบริเวณที่เข้มเบาๆนะคะ แล้วก็กดหนักๆตรงบริเวณแสง ซึ่งเทคนิคนี้นะคะ จะเห็นผลก็ต่อเมื่อเป็นผมแบบพวกปลิวสวายอย่างนี้นะคะ ไอเนี้ยผมมันเป็นผมบ๊อบธรรมดาใช่ไหม มันก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ อ่ะสมมติเราเมคอันนี้ขึ้นมาว่ามีเส้นมาทางเนี้ย คือพวกแบบว่าผมเส้นขัดกันนะคะ มันจะแบบ work มากเลย ซึ่งเห็นไหมคะ มันจะมีผงสีหลุดๆออกมา ก็คือถ้าเราลงไม่แน่น เราก็จะทำเทคนิควิธีนี้ไม่ได้ผลนะคะ ข้างเงาก็เหมือนกัน ก็เดี๋ยวขอแวะมาที่ผิวคนแป๊บหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่เราบอกว่าคนเนี่ยเวลาลงน้ำหนักเนี่ยเราก็ต้องเผื่อเก็บน้ำหนักสุดท้ายไว้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เราวาดเนี่ยมันก็ยังไม่สมบูรณ์ดี แต่เดี๋ยวเราจะมาแวะเรื่องการทำผิวให้เนียนด้วยสีขาวให้ดูนะคะ อย่างจะเห็นว่าบริเวณนี้นะคะ มันยังมีร่องๆของ texture กระดาษอยู่ใช่ไหมคะ เราจะทำให้มันเนียนโดยการใช้สีขาวกลบนะคะเนื่องมาจากว่าบริเวณผิวหน้าคนเนี่ยมันสามารถใช้สีขาวสีเนื้ออะไรเงี้ยให้มันเนียนได้นะคะ เราก็จะทำการกดลงไปนะคะ ซึ่งจะบอกว่าหลังจากที่ทำไอ้ที่เอาสีอ่อนมาลงแบบนี้แล้วอะค่ะ มันจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะคราวนี้ ฝั่งนี้นะคะ พอดีเรามีสีเนื้ออ่อนๆแบบอยู่นะคะ เราก็เลยใช้มาด้านฝั่งเงาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสีขาวเนี่ยเราจะไปใช้ด้านฝั่งแสงค่ะ ไอ้บริเวณนี้ก็เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเริ่มแบบมีความเนียนขึ้น ทีนี้ตรงที่บริเวณเงานะคะ แต่ละสีเนี่ยเราก็เลือกเฉดให้มันเหมาะกันนะคะ อย่างถ้าเราอยากให้แบบไม่เห็น texture กระดาษทุกส่วนนะคะ อย่างบริเวณเนี้ยสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะเอาสีน้ำตาลนะคะ มากดๆเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะจะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเริ่มค่อนข้างเนียนแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับเรานะคะมันก็ยังไม่แบบไม่เสร็จดีเนาะ เราก็ต้องค่อยๆเก็บอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ซึ่งแต่ละภาพนะคะถ้าอยากระบายให้แบบเนียนๆแน่นๆอย่างนี้นะคะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ก็อยากให้ค่อยๆทำดูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็เป็นการแชร์เทคนิคการวาดผมสีดำของเราเองนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นำไปปรับใช้กับงานของทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ใครมีคำถามอะไรก็ถามไว้ที่คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ